ขอแนะนำไม้เซลฟี่กันสั่น Q18 อัจฉริยะ ผมเรียกอัจฉริยะนะครับ เพราะว่าไม้เซลฟี่อันนี้ทำได้ทุกอย่างตามท่าทางของมนุษย์ ในการสั่งงานด้วยมือ ก็สามารถถ่ายวีดีโอและภาพนิ่งได้ โดยการท่าทางของมือ
ถือว่าเป็นไม้เซลฟี่ที่โอเค ราคาไม่ถึงพันกว่าบาท ผมซื้อใน Shopee แค่500กว่าบาท มีไฟส่องสว่าง ปรับระดับให้ถึง 4-5 ระดับ สามารถตั้งแนวนอนได้ แนวตั้งได้ ถ่ายได้ทุกท่าทาง ในการไม้เซลฟี่กันสั่นนี้ ใน Shopee มีขายนะครับ